ครับ สวัสดีครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทลอตนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีกรกฎนะครับ ประจำวันที่ สิบหก นะครับ สิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไปจนถึงสิ้นเดือนเลย คอนเทนต์นี้ก็จะเป็นเรื่องของการเอาวิชาโหรที่ดวงดาวเดินจริงนะครับ ไปอยู่ในภพไหนเรือนไหนเกิดเหตุอะไรยังไงว่ากันไป แต่เราจะใช้ไพ่องค์พ่อพระศิวะมหาเทพเนี่ยมาช่วยขยายว่าสิ่งไหนดีทำยังไงให้ดียิ่งขึ้น และถ้าเกิดสิ่งไหนเสียทำยังไงให้หนักกลายเป็นเบา เราจะเน้นเฉพาะเรื่องของการงานการเงินแล้วก็ความรักนะครับนะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ชาวราศีกรกฎนะครับ คุณจะมีดาวเจ้าเรือนการเงินนะครับ ก็คือดาวพระอาทิตย์แน่นอนครับ ในช่วงของวีคนี้ ดาวเจ้าเรือนการเงินเราเป็นเกษตราธิบดีนะครับนะเกษตรแปลว่ามั่นคงแถมถาวรแปลว่าได้แน่ๆนะครับ ก็แสดงว่าชาวราศีกรกฎถ้าเกิดคุณมีนัดหมายนะครับ ว่ามีคนเขาจะเอาเงินเอาทองอะไรมาให้นะครับ ถ้าเกิดเขาเป็นคนที่มีเครดิต หรือเชื่อถือได้ คุณก็มีเกณฑ์ที่จะได้เงินนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นคนที่ไม่มีเครดิตก็คือเขาไม่มีอ่ะนะ มันก็ทำอะไรไม่ได้นะ แต่ในกรณีของคนที่เขามี คุณก็มีเกณฑ์ที่จะได้เงินตามที่มีการนัดหมายกันไว้นะครับ หรือได้เงินจากที่มีความรู้สึกว่ามันต้องได้แน่ๆอะไรประมาณนี้ ชัวร์อะไรประมาณนี้นะครับ เช่นเงินค่าเช่าเงินใช้หนี้เงินอะไรก็สุดแท้แต่นะครับ ที่คนที่เป็นเจ้าหนี้เราเขามีศักยภาพนะ เรามีโอกาสที่จะได้ แน่นอนครับ การที่ดาวเจ้าเรือนการเงินเป็นเกษตรคุณก็จะมีความสามารถนะครับ ในการหาเงินหาทองในลักษณะต่างๆ ในตามความรู้ตามสามารถตามสิ่งแวดล้อมตามศักยภาพตามหน้าที่การงานของคุณนั่นแหละนะครับ คุณก็มีเกณฑ์ที่จะได้นะครับ ด้วยอิทธิพลของดาวเจ้าเรือนการเงินเป็นเกษตราธิบดีนั่นเองนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าไพ่องค์พ่อพระศิวะมหาเทพเนี่ยอยากจะแนะนำเรื่องของการเงินนะครับ ให้ชาวราศีกรกฎยังไง ให้ประสบผลสำเร็จเรื่องของการเงินแบบปังปุริเยเปปุริยังกันเลยทีเดียวนะครับนะ โอเคนะครับ ได้เก้าสิบหรือดาวพระเกตกับดาวมฤตยูนะครับนะแน่นอนครับนะเอ่อการเงินการทองเนี่ยบางคนเป็นสายมูนะ <laughs> ก็จะได้จากสายมูนิดนึงนะครับนะก็คือดาวพระเกตเป็นดาวเชื่อ เป็นดาวศรัทธาเป็นดาวความเชื่อ ดาวมฤตยูก็เป็นดาวศรัทธาเป็นดาวความเชื่อนะครับนะนะความหมายดาวพระเกตแปลว่าบุญเก่าอายุยืนนะครับ ความหมายของมฤตยูก็แปลว่าภัยอาเพศนะครับนั่นหมายถึงว่าการเงินการทองนะครับของคุณเนี่ยบางทีก็ได้จากนะครับศรัทธาความเชื่อนะครับจากคนศรัทธาคุณนะครับจากคนเชื่อในตัวคุณ หรือได้เงินจากการสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมนะครับหรือถ้าคนดาวจรเดินไม่ดีนะครับดาวเก้าสิบเนี่ยนะครับหรือพระเกศมฤตยูมันแปลว่าเคราะห์กรรมนะครับนะอาจจะต้องมีการสวดมนต์คาถามหาเมตตาใหญ่นิดหนึ่งนะครับเพื่อเป็นการ ทำให้เคราะห์มันเบาลง หรืออาจจะมีการแก้เคล็ดทำบุญทำทานแผ่ บุญแผ่กุศลนะครับไปให้กับเจ้ากรรมนายเวรอะไรก็ว่ากันไปนะครับเพราะว่าดาวนี้เป็นดาวเกี่ยวเรื่องของ วิญญาณธาตุอากาศธาตุซึ่งมันเป็นในเรื่องของความเชื่อนะครับนะแต่แน่นอนคนไหนที่รักษาศีลปฏิบัติธรรมยังไงก็เรื่องการเงินก็ถือโอเคนะครับถ้าในมุมดีนะครับดาว เก้าสิบ เนี่ยก็อาจจะส่งผลให้คุณได้เงินก้อนโตได้เงินแบบฟุกๆได้เงินแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันแจ็คพอตถูกหวยถูกอะไรก็ว่ากันไปแต่ในขณะเดียวกันนะเก้าสิบนะครับถ้าดาวจรเดินไม่ดีคุณก็มีเกณฑ์ที่จะถูกปล้นถูกจี้ถูกถูกเอาไปได้เหมือนกันนะครับอันเนี้ยเราไม่รู้ว่ามันจะออกอันไหนแต่ที่แน่ๆถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่สวดมนต์ไหว้พระนะครับการันตีว่าคุณมีโอกาสได้มากกว่าเสียแน่นอนแต่ถ้าเกิดว่าคุณยังทำตัวปกติใช้ชีวิตยังประมาทอันนี้เสียแน่นอนนะมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอ่ะนะครับก็เรื่องของการเงินนะครับของชาว ราศีกรกฎยังไงก็อย่าประมาทในการใช้เงินนะครับนะถ้าเป็นสายดีก็ให้สวดมนต์ไหว้พระนะครับท่องก็ท่องคาถาอะไรที่เกี่ยวกับเงินเงินทองทองลาพงลาพระคาถาเงินล้านอะไรท่องกันไปถ้าเกิดรู้สึกว่าร้อนรุ่มร้อนใจหรืออะไรยังไงก็แล้วแต่นะครับพยายามมีการวางแผนเกี่ยวเรื่องของการเงินให้ดีจะหยิบจะจ่ายจะใช้อะไรยังไงก็ต้องระมัดระวังนะครับนะอ่ะต่อไปครับเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของนะครับความรัก เขาต้องบอกว่าในช่วงของวีคนี้นะครับความรักสำหรับชาวราศีกรกฎก็เริ่มจะไม่ดีแล้วตั้งแต่ดาวพระเสาร์ยกย้ายมานะครับนะอยู่ในภพมรณะในราศีกุมเขาเรียกปัตตนิมรณะแปลว่าความเศร้าโศกเสียใจ นะครับที่เกิดจากคู่ครองด้วยความที่มีดาวราหูอยู่ด้วยนะครับเป็นเกษตราธิบดีราหูนะเสาราหูเป็นดาวคู่มิตรใหญ่นะครับมันกลายเป็นว่าปัญหาซ้ำซากที่เกิดขึ้นระหว่างชีวิตคู่มันถึงทางตันหรือมันถึงทางที่มันสิ้นสุดแล้วนะครับเขาเรียกว่ามันเป็นปัญหาที่ไม่สามารถที่จะคลี่คลายกันได้ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับอาจจะเป็นในเรื่องของทัศนคติมุมมองความคิดส่วนตัวหรืออาจจะเป็นบุคคลอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับหรือมันเป็นสุดเช่นอย่างบางทีรักกันนะ รักกันแต่ผู้ชายอาจจะไปพลาดท่าทำใครท้องขึ้นมาทั้งๆที่รักนะแต่ก็ต้องเลิกเนี่ยมันเขาเรียกมันเป็นอย่างเงี้ยมันเป็นปัญหาที่มันไม่สามารถที่จะอยู่ด้วยกันหรือบางคนเนี่ยรักกันแต่พ่อแม่ไม่เอา นะเอ่อ สามีภรรยานะครับเอ่อ แม่ผัวนะครับลูกสะใภ้ นะครับอ่าไม่ลงรอยกันนะสุดท้ายก็ ก็ต้องเลิกอะไรประมาณนี้เขาเรียกว่าปัญหาที่มัน หาทางออกไม่ได้มันเป็นปัญหาทางตันเลยทำให้ตัดสินใจเลิกลากันมีโอกาสสูงสำหรับชาวราศีกรกฎทั้งๆที่ยังรักกันนะ แต่มันโดนปัจจัยภายนอกเข้ามาเกี่ยวข้องเดี๋ยวบางทีรักเงี้ย ไปทำเขาท้องเงี้ยหรือรักเงี้ยพ่อแม่ไม่เอาเงี้ย หรือรักอย่างเงี้ยญาติพี่น้องไม่เอาหรือรักกันชอบกันแต่ว่าฐานะต่างกันอีกคนนึงรวยอีกคนนึงจนอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นอะไรที่ มันลำบากจริงๆนะสำหรับชาวราศีกรกฎด้วยความที่ดาวเจ้าเรือนปัตตนิตกมรณะ นะครับอันเนี้ย มันเป็นการบอกว่าอะละมีปัญหาแต่ด้วยความที่ราหูเป็นเกษตรเนี่ย มันแปลว่ามันต้องยอมรับละ มัน มันจำเป็นต้องยอมรับแล้วดาวเสาร์กับราหูเป็นดาวคู่อิทธิพลตัวเราเองไม่สามารถจะมีอำนาจตัดสินใจได้คนอื่นตัดสินใจให้เหมือนเรามีปัญหาทะเลาะกันแล้วเจ้าอื่นมาเกี่ยวข้องมาอะไรมามี หัวหน้างานมามาอะไรนู่นนี่นั่นนะครับนะความ มันก็เลยกลายเป็นว่า ความไม่แฟร์มันก็เกิดขึ้นนะครับประมาณนี้เพราะอันนี้ก็เห็นใจนะครับนะเรื่องของความรักยังไงก็ เอ่อถ้ามันมีเหตุให้ต้องเลิกลากันหรืออะไรยังไงก็ขอให้เป็นกัลยาณมิตรกันนะครับต่างคนต่างแยกย้ายนะประมาณนี้แล้วกันนะครับนะอ่ะแล้วเรามาดูซิว่าความรักที่มันมีปัญหาเนี่ยองค์พ่อจะแนะนำยังไงให้ให้ไม่มีปัญหา หา <laughs> ทางออก เอ่ออย่างที่เรารู้กันนะแปดแปด แปดแปดก็คือราหูสองสององค์อะนะ เอ่อราหูก็คือมันเป็นดาว เอ่อเงา มืด นะครับหมอกนะมองเห็นไม่ชัดอะไรประมาณนี้ แล้วยิ่งพอจบหมอกเป็นดาวชุเรือนมรณะด้วยนะครับปัญหาก็คือแก้ปัญหาไปที่ให้มันตรงจุด ปัญหาอยู่ตรงไหนแก้ตรงนั้น นะครับถ้าแก้ได้ทุกอย่างจบถ้าแก้ไม่ได้ก็ต้องปล่อยไปตามเขาเรียกว่าตามกฎของสิ่งที่มันจะเป็นนะครับด้วยความที่ดาวอ่ะ สำหรับชาวราศีกรกฎเนาะ ดาวราหูอ่ะท่านเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะและเป็นเกษตรเนี่ยและยังมาเปิดไพ่ได้ double อีกนั่นหมายถึงว่าเขาให้มองไปถึงปัญหา ปัญหาเรื่องความรักคุณเกิดจากอะไรไปแก้ปัญหาตรงนั้น นะครับและอาจจะตริงนิดนึงด้วยความที่ดาวราหูเป็นดาวเอาแต่ใจตัวเองเป็นดาว เขาเรียกว่า อยากได้อะไรต้องได้นะคุณอยากจะได้ความรักกลับมาคุณต้องลดความเห็นแก่ตัว คุณต้องลดทิฏฐิ ที่มันเป็นทัศนในแง่ลบ คุณต้องลดอีโก้ตัวตนนะครับคุณต้องมองเป็นภาพรวม ชีวิตรัก มันต้องเป็นทั้งคู่ ไม่ใช่ว่าคุณเป็นใหญ่ร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าคุณเป็นใหญ่ร้อยเปอร์เซ็นต์คือเขาศูนย์เนี่ย <laughs> มันไม่ต่างอะไรจากทาสแล้วนะ นะครับเหมือนเป็นทาสเลยอ่ะมันไม่ใช่ชีวิตคู่คุณห้าสิบเขาห้าสิบ แล้วปรึกษาหารือคุยกันปัญหาที่มันเกิดขึ้นว่าความรักของเรามันเป็นอะไร อ่ามีปัญหาเรื่องเงินช่วยกันแก้เรื่องเงินนะอีกคนนึงทำงานอีกคนไม่ได้ทำงานถามได้อีกคนนึงทำงานได้ไหมอ่ะถ้าทำได้ครบถ้าทำไม่ได้ก็ เรียกร้องอะไรไม่ได้อาจจะอยู่ต่อหรืออะไรก็ว่ากันไปนะมีปัญหาเรื่องมือที่สามคุยได้หยุดได้ไหม อ่าหยุดได้อ่าหยุดได้ไม่มีปัญหาถ้าหยุดไม่ได้คุณต้องเยียวยายังไงอะไรยังคือต้องคุยกันให้ชัดเจนเอาให้มันชัดเจนปัญหาความทุกข์อยู่ตรงไหนไปแก้ตรงนั้นนะฮะเพราะว่าเทียบเท่านะราหูเจ้าเรือนมรณะสามดวงเลยภพเรือนหนึ่งดวงไพ่อีก double นะนะครับราหูราหูเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าแก้ปัญหาที่ตรงจุดถ้าคุณแก้ได้คุณจบนะครับเรื่องของความรักอ่ะเรื่องของการงาน นะครับดาวเจ้าเรือนการงานคือดาวอังคารนะครับดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีเมษไปสถิตอยู่ในราศีกัน เขาเรียกว่าภพสหชะนะครับนะกัมมะสหชะนะครับก็คือการงานของคุณเนี่ยจะโดดเด่นเกี่ยวเรื่องของ connection การติดต่อการประชาสัมพันธ์การเข้าหาการแลกเปลี่ยน การตกลงนะครับเพราะคำว่าสหชะจะแปลว่าสนิทสนมด้วยนะการงานของคุณจะประสบความสำเร็จก็คือจากความสามัคคีด้วยนะครับจากการร่วมมือร่วมใจขององค์กรบริษัทด้วยนะครับหรือการงานของคุณเนี่ยทำงานร่วมสิ่งที่คุณสบายใจไม่อึดอัดก็ได้นะเนื้องานหรืออะไรเนี่ยที่คุณทำแล้วคุณมีความสุขคุณไม่ได้ลำบากไม่ได้อึดอัดไม่ได้ถูกบังคับนะครับอย่างเงี้ยตามความหมายเนี่ยนะครับก็สามารถประสบความสำเร็จส่วนใหญ่ก็จะเกี่ยวกับในเรื่องของเอ่อธุรกิจการค้าเกี่ยวเรื่องกลยุทธ์ทางการตลาดลดแลกแจกแถมอะไรก็ว่ากันไปนะเขาเรียกกลยุทธ์นะกรรมสหชาติจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับนะเดี๋ยวเรามาดูนะครับไพ่จะแนะนำนะครับเรื่องนี้อย่างไรเกี่ยวกับในเรื่องของการงานนะครับนะอ่าองค์พ่อจะแนะนำยังไง โอเคนะครับสองหกหรือดาวพระจันทร์ดาวศุกร์มีความรัก งานน่ะ มีความรักในเรื่องของงานในเรื่องของตัวงานถ้าเกิดคุณรักเรื่องงานคุณจะทำแล้วคุณจะมีความสุขนะเราดูจากไพ่เนี่ยค่อนข้างจะมีความสุขมากเลยเป็นไพ่ที่มีสีชมพูบนท้องฟ้าด้วยนะครับนะตอนผมทำไพ่ขึ้นมาเนี่ยผมชอบมากเลยไพ่ใบนี้นะครับนะเพราะว่าดูหมายถึงว่า มีความสดใสมีความร่าเริงอ่าถ้ามาเปรียบเหมือนเรื่องงานเราเนาะกรรมสหชาติแล้วได้เปิดไพ่ได้ไพ่สองหกเนี่ยก็คือว่ามีความสุขกับการร่วมงานคนที่มีปัญหาเรื่องงานเนี่ยนะอาจจะมีปัญหากับเพื่อนฝูงก็อาจจะปรับความเข้าใจกันร่วมมือกันหรืออาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับระเบียบอะไรเงี้ยก็ลองไปคุยผู้หลักผู้ใหญ่อะไรก็ว่ากันไปนะคือถ้ามันเป็นลักษณะที่มันสบายใจมันจะทำได้แต่ถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเราไม่สบายใจกับนะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับแน่นอนครับมนุษย์เรามันเอ่อเป็นสัตว์สังคมก็ต้องบอกงี้เนาะนะครับบางครั้งคนอื่นได้เราก็เสียนะครับแต่ทีนี้ให้เรามองว่าเรื่องบางเรื่องเราไม่สามารถแก้ไขได้ในเมื่อเราแก้ไขไม่ได้เราก็ทำตามหน้าที่หน้าที่คุณมีอะไรคุณทำตามหน้าที่นะครับนะอยู่ที่ทำงานเราอุทิศเวลาให้กับที่ทำงานจะเป็นยังไงเขาอยากได้อะไรยังไงนะครับเราก็ทำไปโดยที่ไม่ได้ผิดกฎหมายนะเราทำได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับนะพอเราอยู่บ้านเราก็มีอิสระเต็มที่นะครับเราขายงานเราขายเวลาเราขายอะไรให้เขาแล้วเพื่อแลกกับเงินเดือนเพื่อผลประโยชน์แล้วก็ว่ากันไปนะคุณอยากได้อะไรก็ ทำตามนั้นนะครับนะเราจะไม่มีปัญหาทิฏฐิมานะอีโก้ที่อยู่ในตัวเรา ในเมื่อเราไม่สามารถที่จะบังคับหรือให้มันเป็นไปอย่างที่เราหวังได้เราก็ต้องเป็นลักษณะไผ่ลู่ลมนะครับไหลตามน้ำนะครับก็อย่างที่ว่านะถ้าเราอ่อนเราก็จะอยู่ได้ทุกสถานการณ์ถ้าเราแข็งเหมือนต้นไม้แข็งนะครับมันก็หักโค่นมันก็ล้มมันก็พังนะถ้าเราทำตัวได้เหมือนไผ่ลู่ลมก็จะไม่มีปัญหาอะไรแน่นอนครับอะไรที่มันกระทบกระเทือนกับคนอื่นนะครับมันก็ต้องมีการปะทะกันเกิดขึ้นแน่นอนไม่ว่าจะ ฝ่ายไหนก็ฝ่ายหนึ่งนะครับอยู่ที่ว่า ศักยภาพอำนาจบารมีก็ว่ากันไปแต่ที่สำคัญคือเราต้องอยู่ให้เป็น นะครับเพราะเรามันจะต้องกินมันก็ต้องใช้นะครับเพราะว่ามนุษย์เราดำเนินชีวิตด้วย <laughs> ด้วยด้วยอาหารนะอะไรที่มันแลกเปลี่ยนเป็นอาหารได้มันก็ต้องดำเนินชีวิตต่อไปนะครับนะบางทีอัตราตัวตนอะไรบางที ถ้ามันไม่ได้ผิดกฎหมายหรืออะไรประมาณนี้ลดได้เราก็ลดนะครับเพื่อความอยู่รอดนะครับก็เหมือนกับที่เขาบอกว่า เอ่อเข้าเมืองตาหลิ่วนะครับก็ต้องหลิ่วตาตามนะครับเราจะเป็นแกะขาวในหมู่แกะดำชีวิตเรามันจะลำบากและเราจะเลือกเส้นทางที่มันลำบากทำไมในเมื่อ นะครับเราแค่เปรียบปรับมุมมองความคิดนิดนึงชีวิตเราก็อยู่ได้อย่างสุขสบายแต่ว่าก็อะไรที่มันเกี่ยวเรื่องกับข้อกฎหมายหรืออะไรยังไงเราก็หลบหลีกหลีกเลี่ยงอะไรประมาณนี้นะประมาณนี้อ่ะนะครับยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมนะครับหากผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยนะครับท่านใดถูกอกถูกใจขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามนะครับท่านใดสนใจที่จะนะครับซื้อไพ่องค์พ่อพระศิวะมหาเทพก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับผมเกตุแก้วฮินดูตลอดสวัสดีครับ